สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวสตาร์ให้นะคะลาวสตาร์ในวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ก่อนที่แอดจะมาพูดถึงลาวสตาร์ในวันที่ สิบเอ็ด นะคะ มาดูแนวทางกันก่อนนะคะ แนวทางวันที่ สิบ นะคะ ที่แอดให้ไปเข้าปังๆเลยนะคะ เข้าปังๆเลย มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลาวสตาร์ที่แอดให้ไปนะคะ ผลที่ออกออก สี่เก้าห้า เข้าตรงๆเลยค่ะ แล้วข้างล่างก็เก้าศูนย์นะคะ ปังไหมคะลาวสตาร์เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ นี่นะคะ เข้าล่างตัวที่แอดวงให้เก้าห้าเนี่ยเข้าปังๆเข้าบนค่ะ แล้วก็เข้าตัวโต๊ดด้วยนะคะเนี่ย เนี่ยนะคะ สี่เก้าห้าไหมคะแอดฟันธงที่ห้านะคะ วิ่งห้านะคะ ก็เข้าปังๆเลยค่ะ วันนี้รวยค่ะ วันนี้รวย แอดก็รวยนะคะ วันนี้นะคะ ปังไหมคะ มาดูต่อในวันที่สิบเอ็ดนะคะในวันที่สิบเอ็ดมาดูกันเลยค่ะ จะเข้าจะหลุดจะปังไม่ปัง มันเป็นได้แค่การคิดคำนวณนะคะ แอดเตือนนะคะ เป็นแค่คลิป เป็นแค่แนวทางนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อหรือเล่นเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันก่อนนะคะแอดไม่ได้มามอมเมานะคะ แอดก็ลงให้เป็นเพียงคลิปให้ดูนะคะว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดมีนาแนวทางลาวสตาร์นะคะ ในวันที่สิบเอ็ดนะคะมาดูกันค่ะว่าในตารางแอดวันนี้จะมีตัวไหนบ้างนะคะ ในตารางที่แอดให้ไปในวันที่เก้าก็เข้าปังๆเลยค่ะ มาหมดเลย ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า แปด สาม เนี่ยนะคะ การคิดคำการคิดคำนวณลาวสตาร์นะคะ ออกมาแล้วนะคะ ตัวที่ชนชนที่ห้านะคะ ตัวที่ฟันธงฟันธงที่ห้านะคะ ฟันรูดที่ห้านะคะ แอดเป็นเพียงสื่อเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปเป็นเพียงสื่อเท่านั้นนะคะ ผิดถูกแอดไม่รู้นะคะ แอด ลงให้แค่เป็นแนวทาง แค่การคิดคำนวณ ยังไงแอดก็ย้ำคำเดิมนะคะ ยังพูดคำเดิม รับชมกันแล้วก็ใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูตัวจับคู่กันค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์สาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด ก็หนึ่งสาม ห้าห้า ห้าแปด ห้าสาม ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ถ้าเข้ามารับชมแล้ว ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเพื่อได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฟันรูดที่ห้านะคะ ฟันรูดที่ห้า ใครชอบห้าก็ก็รูดห้า ใครชอบแปดก็รูดแปด ใครรูดใครชอบสามก็รูดสามนะคะ มีตามนี้นะคะ มาดูเลยค่ะห้าอะไร ตัวแรกห้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ห้าห้า อ่ะ แปดบวกห้า เก้าคู่มาได้ทั้งทั้งเก้า เก้าคู่นี้มาได้หมดนะคะ อย่าตัดทิ้งนะคะ ตัววงเราก็ อย่าแต่ใจใครชอบนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่อง เก้าเก้า พี พารวยนะคะ แอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ